ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองนะพี่น้องเด้อพามาต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองท่ามกลางป่าเขาลำเนาไผ่บ่ย่านเสียย่านสางกันเลยทีเดียวพี่น้องผมพาพี่พาน้องมาหา คนเต็มป่าเลยพี่น้องมาหาเก็บเห็ดส่วนสิเก็บเห็ดนางอย่างนั้นบ่าวมีพาไปเบิ่งคนที่หมานที่สุดแล้วในป่านี่ขออนุญาตอีกทีนึงนะครับคุณพี่คนสวยแหมคนสวยอีหลีพี่น้องเราใส่แค่ซ้อนไอ้อันนี้บ่อาวุธเจ้า
แม่นจ้ะ
อุ้ยเห็ดเขาเอิ้นเห็ดอีหยังครับผม
เฮ็ดผอ
เห็ดผอพี่น้อง ใส่คำว่าโคตรหมานเลยมาเก็บโดนแล้วบ่ครับผมนี่
บ่จ้าเฮาก็มา
เฮาเฮาอยู่ไส้มูนี่บ่ฮือเฮาอยู่
อยู่อำเภอเลิง
อยู่เรื่องกับมาพี่นะพี่น้อง ว้าว เราอยู่เรื่องเด้อพี่น้องเด้ออำเภอเลิงนกทาเลิงนกทากับมาพี่น้องผม อันนั้นผู้ใดนั่นไปเบิ่งก่อน ขวาเบิ่งคู่คนพี่น้อง เงยหน้าเบิ่งดูผู้ใดครับนี่เป็นผู้ใดน้อยนะคุณอุ้ยตายพี่น้องผมน้องแน่นโนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะได้ <laughs> จักดอก ใส่น้องแน่นโนได้จักดอกแล้ว อ่ะได้อยู่พี่น้อง อุ้ย บ่ธรรมดาตัวนี้ฮอกกามาเด้นี่มาโดนเราไป
บ่จ้า
หลังบ่ทันเปียกยังเสียยังดีๆอยู่แสดงว่าฮอกกามา ไป ไปมองขึ้นเรื่อยๆนํไป รถคอยจอดอยู่ไสบาดโอ้นั่นเอา ไปคันบ่ได้คันยมคันคันคันบ่ได้คันโยนี่เรียบร้อยอุ้ยคนบักหลายพี่น้องผมโคตรตื่นเต้นเลยบ้านี่เกิดมาเขาก็เคยเข้าป่าแบบนี้เที่ยแรกเนาะพี่น้องเนาะ เขาไปเบิ้งเขาไปชมเขาไปแชร์กันได้อยู่ที่ช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผมกระทั่ง YouTube ของเฮานี่เองเนาะพี่น้องเนาะ ปกติหาตาหนูหาตาปลาหลาย มาเจอแนวนี้โคตรตื่นเต้นเลยคุณแม่ครับสวัสดีครับผม
จ้าจ้า
หมานบ่คุณแม่
บ่ยายเขาก็มาจ้ะ
ฮอกกามามีน้ำมีเขา เห็ดผอแม่นบ่
จ้าเฮ็ดพอแล้วดอก
เห็ดผอล้วนๆเห็ดเห็ดอื่นเกิดบ่ครับเห็ดอื่นน่ะ
บ่เฮ็ดแต่เฮ็ดพอจ้ะ
เห็ดอื่นบ่เกิดพี่น้องมีแต่เห็ดผอ
ไม่ได้เฮ็ดพอนี่ล่ะ
กับวิธีวิธีหาดิคุณแม่หาจังได
กับเบิ่งมันหล่นเนี่ยล่ะ
ใส่ใส่ขอเบิ่งวิธีหาเห็ดผอเอานั่นดิเด่นโอ้แม่น
มันน้อยน้อยอยู่ มันสิโลนนั่นล่ะมันถือฝนแล้วมันสิโลนจ้ะ
โลนแบบเห็นดอกเลยบ่
มันเห็นดอกทำถ้ามันมีมันสิเห็นดอกกระดอกกระดอกน้อยๆนั่นล่ะ
โอ้เอาเอาโอ้ยเต็มป่าเลยพี่น้อง จักสิไปเบิ่งผู้ใดดี แต่ว่าพี่คนนี้เราหมานมากๆสงสัยเราสิหมานสุดแล้วเนี่ยป้านี่บ้ามีบ่หูเรามาตาอำเภอเรื่องมีตาห้อยค้นหาพี่น้องผม อุ้ยท่ามกลางคนบ่ย่านฝนพี่น้อง คนบ่ย่านฝนกันเลยที่เดียวเชียวเนาะครับเนาะ เอออันนี้ผู้ใดนี่ เห็นตาหน่วยตาน้องปอยได้ไปน้องปอยฮอกกามาเนาะครับเนาะบ้ามีผ้าทีมงานมาเก็บเห็ดได้สองสามดอกสี่ห้าดอก เอา ไปต่อเรื่อยๆ คุณพี่ละหมานบ่ครับ ปานถงไปใส่ปลาเบือนแต่โอ้ยแจงบางใหญ่แล้วนี่
แต่ดอกน้อย
ตาดอกน้อยๆเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ได้อยู่ ครับผม ไปบริเวณนี้เดี๋ยวก็เกิดเห็ดไข่เดี๋ยวก็เกิดเห็ดกอเต็มป่าพี่น้องผมเห็ดปวกเห็ดไก่เห็ดกอ ว่าเราคือมานเถอะลองหาวิธีได้ค่อยค่อยต้องเกาะติดคนนี้ซะแล้ว ค่อยหูแล้ว <laughs> ค่อยเบิ่งตาผู้ใดก็บ่หลายคือตาเจ้า โอ้เอามันเห็นรถบ่เย็น
แม่นมันมึนตาฝนตกจ้ะ
เอา จังซี่ก็ได้พี่น้อง บ่มีบ่เคยเจ็บเอานั่นอ่ะนั่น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  นั่นนั่นนั่น เอา โอ้ อาวุธของเราคือคือบ่วงตักแกง บ่วงสดแกงบ่วงตักแกง โอ้นี่เพื่อนหาพี่น้องใส่ใส่ทับพี่เชียเชีย
ใส่เท่าที่เคลียร์ๆจ้ะ
โอ้เหยียบกับมีนี่เด้นี่นี่แม่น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 เห็ดพอเอา
มัน มันน้อยเขาบ่เอา
โอ้มันน้อยบ่เอาแม่นบ่ครับผม
แม่น
จะมาตามเพื่อเรื่องคือกันบ่
แม่นจ้ะ
โอ้มาหลายบ่ครับผม
มาหกเจ็ดคนค่ะ
อู้อู้มู่นี่พี่น้องคนเชียร์
นี่บ่เอาเด้นี่น้อย
โอ้บ่เอาน้อยๆจังสิบ่เอา
เลือก เลือกได้
อืมโอ้เลือกได้ อืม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 เดี๋ยวเฮา นำไปพากันมาด่วนไปครับผม
มาตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว
มาตั้งเจ็ดโมงแล้ว
โมงเจ็ดโมงเช้ามาหอด
เจ็ดโมงเช้ามาฮอดนี้ ไปใส่ละทีมงานไฟพี่น้องเสียไปทางไหนแล้ว เฮ้ย มันเหลียวไปใส่มีตาปลาด้วยพี่น้องนี่ ฮอดยามไฟใหม่แม่นบ่ล่ะมันก็ดำๆสิเห็นมันก็เกิด ใส่ว่ามียางน้ำเข้าเจ้าเด้เดี๋ยวนี้ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอไปเบิ่งคุณพ่อคุณแม่เพิ่นทางนั้นสักก่อน เดี๋ยวขอไปเบิ่งคุณพ่อคุณแม่เพิ่นทางนี้สักก่อนพี่น้องผม บักอีหยังล่ะนี่กินได้บ่นี่ บักอีหยังพี่น้อง ผู้ใดหูจักบอกเลยนะครับเรื่องนี้เป็นตาแสบนี่บ่กล้ากินอายคนย่านเพิ่นว่า โอ้สิพากันกลับง้อกลับบ่นี่คือจังไดครับ
แล้วไปกินข้าวอยู่รถ
อ๋อกลับไปกินข้าวรถจังสิลุยต่อเนาะครับเนาะบ่แดดบ่ได้สามารถมียกสองยกสามได้ เฮาต้องลุยถามหมู่นี่มีแต่ห้อยขวด เออขวดมุนอุ้ยปุ้ย อืม สวัสดีครับผมหมานบ่ครับหมานบ่คุณพี่ โอ้ได้อยู่พี่น้องได้หลายคือกันพี่น้องผม ทีมงานทางเรื่องของเฮาเนาะครับเนาะ เพิ่นออกไปกินข้าวแล้วเด้เฮาต้องเข้าไปในป่าใหม่นี่เพราะว่าเฮาก็มาพี่น้อง คันเพิ่นออกเฮาก็ต้องเข้าไป สินำไปทางไหนล่ะผู้ใดพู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 ดผู้ใดพุ่น เดี๋ยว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 คุณพี่สองท่านนี่เพิ่นหมาน ย่างไปเรื่อยๆส่วนตัวบ้ามีตากระเบื้องอยู่เด้ ตากระเบื้องอยู่แต่ว่าคือบ่เห็นดอกเห็ดคือเขาเจ้า แม่นอยู่บ่นี่ พยายามหาพี่น้อง บ่แม่นเห็ด ว้าว คือ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ฝนมันตกอย่างรุนแรงตลอดเลยแล้วก็ บ่สามารถสิอ่า ออกจากขั้นโฮมได้ บ่ถนัดในการถ่ายทำปานใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นหมานอยู่มาตามอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องเด้อข้าเจ้า พวกแน่นโนพวกน้องปอยอีสานบ้านค่อยหนุ่ยย่ายเกาะเข้ากับมาตาทางซ้ายมูล ส่วนสิมานบ่มานนั่นบ้าวมีบ่ฮู้ เฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องใส่วิธีขอเบิ่งตาเพิ่นเอามึนแน่ถามแน่ไปเพิ่นให้เบิ่งก็เบิ่งเพิ่นบ่ให้เบิ่งเฮาก็บ่ได้ว่า โอ้ มันมีแต่ห้อยเชียไปเบิดอืมมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องมุนอุ้ยปุ้ยเลยนี่ อืม เห็ดมันสิเพิ่นว่าดอกมันสีขาวแป้นแว่นอยู่ว่าซั่น ซึ่งบ้าวมีบ่ฮู้ ว่ามันกินได้อยู่บ่ต้นนั่นนี่พี่น้องต้นน้อยๆผู้ใดเคยกินบ่นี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 ่ นี่นี่นี่ผู้ใดฮู้จักว่าต้นนี้หยังพี่น้องนี่ ดึงซะเลย ดึงซะเลย พี่น้องว่ากินได้บ่ล้างน้ำ นี่ โอ้ย หาบ่เป็นหรอกเว้ย เพิ่นก็ย่างหนีเฮาไปเรื่อยเด้เพิ่นย่างหนีเฮาไปเรื่อยไง เฮาก็บ่เห็นเด้ นั่นผู้ใดน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็ป่ากว้างเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใด บ่ชินนี่บ่เรื่องนี่หลงเด้พี่น้อง ไปมวนซืนหัวแซวท่ามกลางสายฝนตกหนักพี่น้องผม ป่ากว้างป่าใหญ่ปานนี้ เสียสางบ่มีบ่เหรอ เอามาพ่อคุณแม่คนเก่า จากผมสิไปถามผู้ใดหาผู้ใดดอกเย็นนี่มันหลดไล่ตาไปเบิดแล้ว
แม่อยู่หุ่นทางหุ่นกับมีหุ่น
บ่
เขาก็มาไหม
คุณแม่คุณแม่มาตั้งเรื่องคือกันเป็นบ่
เขาก็เริ่มคือกันแม่เขาก็มา
อ๋อ อ๋อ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 
เพราะได้มาโดนมาของทำห้องโยม
อ๋อบ่ถึงชั่วโมงอยู่ เฮาสิบุกไปทางคุณพี่น้อง คือ ทีมงานบ้าวมีไปใส่เบิดวะเดี๋ยว มันเข้าป่าแล้วไปเรียกบ้ามียานหลงไหม สิบ่ได้ไปอัพคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเด้ ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ บุกป่าฟ้าสายฝน ตะลุย ป่าเห็ดผอเห็ดอื่นบ่เกิดพี่น้องเกิดแต่เห็ดผอบ้ามีพยายามสิหาให้พี่น้องเบิ่งจักดอกสองดอก แต่มันก็คือจะบ่ไหวแล้ว เจอสภาพอากาศแบบนี้เข้าไปพี่น้องเอ้ย เออ เจอสภาพอากาศแบบนี้เข้าไป ต้องย่อมป้ามุนอุ้ยปุยเลย เอา คนสิย่างไปหากับพากันย่างหนีเด้หนีไปเรื่อยๆหนีไปหยังเด้ มันก็น่ากูหาเองก็ได้วะซ้ำเห็ดนี่ หาให้พี่น้องเบิ่งซื่อมันบ่ มันอยู่ไสวะ <laughs> แล้วเหรอว่ามี <laughs> จักดอกก็คือ คนอยู่หุ่นคนอยู่หุ่นไป เสียมลาพาจ่าพี่น้องไปเด้อบาดนี้ ต้องไปปฏิบัติภารกิจต่อ มาส่งคนเก็บเห็ดเด้นี่ว่ามีบ่ได้มาตั้งใจเก็บผู้เดียวเด้ ตาไล่เนี่ยอย่าว่ากันพี่น้องฝนมันตกมันท่ายยาก โอ้ยกะมุนกะดอน้อยจะผู้ใดสิได้บ่ได้ เดี๋ยวคุณแม่คนนี้ ไปเฮา เบิ่งจักสองสามเจ้าก็เอาละเนาะพี่น้องเนาะ ได้บ่ครับผม บ่หมานเลยบ่
ไปกำเดียว
กำเดียวกะแจงได้อยู่ดอกคันมีผักติ้วเนาะครับเนาะ
ก็ได้เด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งเนี่ยครับ โอ้นี่พี่น้องโอ้ยอยู่ทางใต้บักหลายกำเดียวเจ้าบ่นี่นะ ฝ่ามือยักษ์ได้มันจังกำพี่น้อง
อะไรหลายบ่
คุณนะพี่น้องผม อืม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 
มาจ้ามาเก็บเห็ดเด้อ
โอ้ยสุดยอดมาตาทางไหนครับผม
อยู่อำเภอเลิงจ้า
โอ้ไอทีมงานเรื่องนี้มาหลายบ่นี่
มาหลายค่ะ
มาหลายเนาะครับเนาะขอบคุณคุณพี่หลายๆด้วยครับเด้อ บ้านนี้เฮ็ดไข่เฮ็ดกอกอ่าเฮ็ดอีหยังเกิดมาอีกบ่ครับนี่
เป็นเห็ดเห็ดขาวเหรอเห็ดดิน
อ๋อเป็นพวกเฮ็ดดินเฮ็ดใดเฮ็ดสีขาวนั่นเนาะ ก็มาคือเก่าวิธีหาการหาก็หาแบบนี้บ่ครับ
เห็ดหมดนี่
ก็มาสร้างได้เด้พี่น้องมาเสี้ยนมาได้แท้ บ้ามีละเงือดเงินคนหาเฮ็ดพอได้นี่ เพิ่นก็มาแน่ผู้คนอยู่ดอกเอาเว้าตรงๆแต่ส่วนตัวบ้ามีนี่ใส่คำว่ามึนตึบพี่น้อง อืมเข้าใจแล้ว ผู้ลงคนก็ใส่เสียมผู้ลงคนก็ใส่จอง แล้วแต่เพิ่นสะดวก หลงทีมงานแล้วว้าวมี ไป ตามกันไปเบื้องเรื่อยๆพี่น้อง อืม สวัสดีครับหมานบ่ครับผม จากช่องอีสานบ้านของเองทาง YouTube เด้อครับเด้อ โอ้พี่น้อง คุณพี่ท่านนี่บ่ธรรมดา
มืออาชีพ
คัน เมื่อเชียบมีจองเป็นอาวุธมีทัพพี่เป็นอาวุธพี่น้องมาจากเรื่องบ่ครับ
ครับ
มาจากทีมงานเรื่องของเฮาพี่น้องเฮ็ดดับคันแนวนี่พี่น้องผมมีแต่ผู้มันหมาน หลักการหาบ่มีบ่ฮู้หรอกเพิ่นสิหาแนวใดแต่ว่าเห็นเพิ่นเชียร์แนวนี้บ่ คุณพี่คนนี้หมาน มันเกิดเอาโลดบ่ครับ คันคันเกิดก็คือเห็นเอาโลดจังซี่บ่
แม่นค่ะ ถ้ามันมีมันก็มันก็เห็นเลย
อ๋อเอาฝากไว้ให้เป็นความหูทางสมาชิกช่องเฮาเด้อผู้ใดสิหาเห็ดเพาะ หาแบบนี้เป็นเห็ดเพาะหนังบ่ครับผม เป็นเห็ดเพาะหนังพี่น้องสายๆเป็นจังไดคุณยายเกาะ
ว่าเข้าเข้าอีหนึ่ง
จักแล้วย่างไปทางไหน
เอา
ก็หลงกันแล้วมู่เจ้าคนหลายก็ดอกคุณยายเกาะ
ยายเดี๋ยวนี้พ่อเห็นเขาเลย
อืม
เที่ยวบ่ซื้อหยังก็จะติดตาม
อ่าช่อง YouTube นะครับเด้อเลี้ยวก็มีเลี้ยว
เที่ยวซื้อหยัง
บุญมีซิตี้
คุณมีซิตี้เดี๋ยวสิติดตาม
ครับ YouTube ของเฮาอีสานบ้านข่อยเองนะครับเด้อลองเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อคุณพี่เข้าไปเบิ่งเจ้าของอยู่เรื่องนกท่าเนาะครับเนาะ เรื่องนกท่านี่ขึ้นซื้ออยู่แล้วผมทีมงานเฮ็ดดับ
เป็น เอฟ ซี
เออ
คือนี้เป็นคนไทยกับผมเริ่มเออคนไทยกับเริ่มบอก
ทีม คนไทยอยู่ไส้มุ่นครับ คนไทยอยู่ไส้มุ่น แต่ว่าทีมงานเรื่องเขามาตีแตกเบิดพี่น้องพื้นที่จริงๆพื้นที่บ้ามีเด้นี่ คือจังซาวหน้านี่
มาบ่พอสิบคน
ใส่วะครับหมานบอกคุณแม่
มันยังมีแต่ดอกน้อยๆ
คุณแม่คุณแม่โอ้ยกับบ่น้อยละสวด ผม บ่ได้เอาเตาแก๊สมาพี่น้องผม บ้ามีกันนาสิ รอบครอบกูนี่ดิประมาณว่าเอาเตาแก๊สมาเทน้ำใส่มีผักติ้วสู้รสน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะปลาแดก เขาอีตู้แต่ก็ขอเพิ่นแจงโลด
แล้ว
กินน้ำกันบาดนี่
อ่าพี่น้องเอาไปแกงนะพี่น้องนี่นี่ดอกบางใหญ่เลยจ้า
ใส่
ห่วงห้ามอยู่บ่ล่ะโคกนี่
ดอกใหญ่ใหญ่
บ่หวงบ่ห้ามห้ามบ่เป็นครับย่านตะหลงโคกหลงป่าเท่านั้นล่ะ
มามาฆ่าหลวงกับมาลัดเอาเนี่ยล่ะล่ะ
ครับรถกระจรนี่ผมนี่ละสิลงผมบ่เคยเข้าป่าปานนี้
ประกาศได้ไหมว่าคนอำเภอเลิงหลงทางมาสั่น
ครับได้ ทาง YouTube นะครับเด้ออีสานบ้านข่อยเองเข้าไปเบิ่งเลยครับพิมพ์เข้าไปว่าอีสานบ้านข่อยเองมันสิเด้งตุ่มต่ำตุ่มต่ำขึ้นมาเลย
สารบ้านตัวเอง
ครับผมอีสานบ้านข่อยเอง
นี่ลงมือนี้ก็คลิป
ว่าสิลงมือแรงนี่แหละครับคลิปนี่สิลงมือแรง
ของอยู่ดอกเป็นของ
คันทางแอปสีฟ้าฟ้ามีตัวเอฟนั่นก็ลงนี่แหละครับช่วงเที่ยงผมก็ลงให้แล้วมันบ่หลายนาทีแต่ว่าทาง YouTube เฮานี่มันมันต้องอาศัยเวลาหลายนาทีต้องเป็นมือแรงครับ ย่ามเห็ดขาวๆเกิดเห็ดดินเห็ดดอนเกิดกับมาแม่นบ่ครับ อ๋อแสดงว่า
มาเก็บเห็ดโดยเฉพาะ
แม่นแสดงว่าเป็นเป็นเซียนทางนี้แม่นเซียนย่อสะดุ้งบ่นี่
ไม่บ่เป็น
บ่เป็นเนาะนึกว่าเซียนย่อสะดุ้งนำ แสดงว่าโคกไหนเกิดโคกไหนดังนี่แม่นเฮาเจอเนาะครับเนาะ
เรื่องเก็บเห็ดนี่ก็บ่ปานใดได้อย่าหลงอยู่ได้มาจังซี่
ผมเคยมาทีนึงเอาผมบอกตรงๆมากับสารวัตรเยี่ยมซะ คันเราว่ามีเข็มทิศนี่ตายคอเราอะ กลางป่ายางว่นอยู่หัน ขอบคุณหลายๆครับผมโอ้ยบามีบ่เดี๋ยวคันรอบครอบแน่เนาะพี่น้องเนาะ อีหลีเด้มีเตาแก๊ส กั้งกันห่มดังไฟขึ้นต้มกินกลางป่าเลยพี่น้อง พูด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 เพิ่นหาอยู่พี่ พูดนะ พูดนะพี่น้อง เจ็บเอาเจ็บเอาเอา เอามาสั่งเหลียวเห็นแน่นี่ อ่ะ เฮ้ยใส่ครับว่างั้นข้าวเดียว โอ้ ครับครับครับมันสีแดงเลยเห็นบ่ครับ
ฝนบ่ตก
อืมอืมวิธีหาเห็ดเผาะเบิ่งเอาพี่น้อง หาง่ายๆแนวนี้ บ้ามีก็บ่อยากออกจากโคกจากป่าถ้าฝนมันตกแห้งเหลือเกิน ฝนมันตกแห้งเหลือเกินเนาะครับเนาะ อืมเจ็บเอาเจ็บเอาพี่น้อง
เก็บมาบ่มาก็เก็บเห็ดตรงรถอย่า
ครับ วิถีชาวบ้านที่แท้จริงเนาะพี่น้องเนาะขันบ่เซียนขันบ่ฮู้เห็นว่าอีพอเราย่างกายแต่ว่าเราย่างน้ำกลนเราเก็บเอาเก็บเอานี่ เบิ่งแล้วน่าภูมิใจน่าดีใจพี่น้องผมวิธีการใช้ชีวิตของคนทางบ้านเฮาพี่น้องเป็นอีหยังที่บ้าวมีเก็บไว้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับผม
ครับผมหมานบ่ครับ
บ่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 คือดอก
อืมโอ้มันก็แจงนั่นแหละกันว่าเพื่อนคนเป็นร้อยในป้านี่เนาะครับเนาะมาจากเรื่องคือกันแม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ยทีมงานนี่ว่ามันสิรถสิบล้อหนึงคุณบอกพี่น้อง
คือกันล่ะ
ครับทางช่อง YouTube อ่าช่องอีสานบ้านเขาเองนะครับเด้อช่องทางเข้าไปเบิ่งทาง YouTube ครับผม
ครับผม
เข้าไปเบิ่งเจ้าของอ้ายซื้อหยังครับ
เรื่อง
ซื้อเอื้องไอ้เอื้องเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ทางที่แก้วคนละ
ครับผมมือแรงเดี๋ยวผมอ่าลงให้เบิ่งเด้อครับเด้อ
โอเคครับ
ครับผมเข้าไปเบิ่งโลดช่องอีสานบ้านเขาเองพิมพ์เข้าไปเจอแน่นอน อ่ะ ปลาใหญ่ๆนี่อันนี้กินได้บ่ครับนี่ นี่ เขาเอิ้นว่าตูหมูบ่นี่ ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเสี้ยนเสี้ยนเห็ดผู้ลางคนเพิ่นก็เอาเด้
แม่นอยู่เขาเจ้ากินมาแซ่บ
เออเอาไปแกงใส่เห็ดน้ำ หวานตูหมูกินมันสิอยากออกอ่าผู้ลางคนก็ว่าขิวผู้ลางคนก็ว่าหอม กินชื่นใจ ผู้ใดนั่น เอาอีสานบ้านไข่นุ่ยชุดพร้อมเต็มยศมันได้คือเพิ่นบ่ จำเกือบได้
ได้วะ
ฝนตก
อืมแตกขาดมุน
ฝนตกจะหายากแน่เห็ด
อืม
เก็บบ่ เนี่ยนี่จังไดวิญญาณมันนี่เนี่ย
อืม อีสานบ้านไข่นุ่ยมาได้หกเจ็ดดอกอืม อยากมาพี่น้อง
นี่ไง
ใส่
มันไม่ได้
ว่าได้เราก็ถือว่าเจ็บมวนไปผู้เข้าเจ้าย่างหาสันตัว สิมาเชียร์ขี้ดินเล่นจังได
แน่นหลายๆอยู่ ไปหาบ่
แน่นบ่เออแน่นเบิ่งท่าทางแน่นน่าสิ
โน่นโน่นโน่น
น่าสิคลองกว่าหมู่ เอาไปพี่น้องเจอกันจักประมาณจักนาทีแล้วเจอกันจักประมาณยี่สิบนาทีเนาะพี่น้องนะ เข้าไปติดเข้าไปตามไปเบิ่งกันได้ส่วนสมาชิกท่านใด พี่น้องเฮาท่านใดอยากให้บ้าวมีไปติดตามชีวิตของ มวลหมู่ชาวอีสานการหาอยากหากินความเป็นอยู่บอกมาได้พี่น้องคันบ่เหลียวบ้าก็แรงคือเขตนี่บ้าวมีออกมาหาได้ได้ ท่านถ้าบอกไปกินแมงเมายังไปมาแล้วเนาะครับเมื่อคืนนี้เนาะ ไปกินแมงเมาดิบพะนะ
ฝนตกมันได้หาเห็ดยาก
ได้กินต้มอึ่งแล้วบ่
ต้มเอื้องได้กินแล้วครับผม แมงเมาเต็มท้องกินทั้งแมงเมาเลย แม่นครับ ก็พอได้แต่ว่าให้ไปไปไต่เองแน่คุณยายไปไต่แน่เสือเอาแน่ครับผมเอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เบื้องบริเวณรอบๆ
แม่ดอกดอกนี้ แยะแยะ
พูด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 
ฮะมันแย่เหรอ
นี่ขอเบิ้งแน่
เบิ่งเบิ่งนี่
นี่นี่แม่นว่าเฮ็ดพอเกิด
แม่นแม่นนี่
นี่พี่น้องนี่เอาเบิ้งเอา
อืม
เออนี่
ฝนตกหายากเนี่ยจักหน่อย
อ๋อเพราะหายากเพราะหยัง
เออ หายากมันอยากถมดินอยากถม
อ๋อดินอยากถม
แม่น
ผู้ลงคนผันว่าแดนแดนอยู่ผันว่า
เออตัวไหนดอกไงมันก็พ่นอยู่
อ๋อพี่น้อง
พวกไปเดินเก็บหนูผู้ใดได้มวนมาเที่ยวอีสานด้วยจ้า
อืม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  ครับ อันนี้มันเป็นทักษะในการหากินที่พ่อที่แม่ที่ปู่ที่ย่าเฮาสั่งสอนให้เนาะครับเนาะเพิ่นพาเฮ็ด เบิ่นว่าอยู่ซื่อแล้วเป็นเองที่ของหมู่นี่คันกับเบิ่งตัวอย่างอีสานบ้านเขานี่เขาเจ้าได้เป็นแกงอีสานบ้านเขานี่ได้เจ็ดแปดดอกนะเอา นี่คือความต่าง
เกลือแล้วก็เกลือ
ครับเคลียร์แล้วก็เคลียร์มันก็ม่วนเนาะครับอย่างหนึ่งเนาะมันสิเมียตอนพุ่นละตอนเช้าเก็บพุ่น
เออเจ้าเก็บกับเมียเนี่ย ขนาดฝนตกยังบ่ยากเด้เปียกอยู่นี่
ครับผม ฝนตกตกแม่เขาเจ้าลุยกันขนาดเลยพี่น้อง ฝนตกตกเขาเจ้าลุยกันขนาดเลยบ้ามีเขามาเลิกเราดิเห็นบนทางว่าพุ่นพุ่นรถ เขามาเลิกแล้วเผลอแป๊บเดียวเขามาเลิกแล้วเอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในพี่น้องเด้อช่องน้อยๆเล็กๆของเฮาแต่ว่าขยันทำพี่น้อง กับช่องอีสานบ้านข่อยเองเจอกับบ่าวมีทุกคลิปทุกมือแน่นอนช่วงวังหันบ่สบาย บ่สามารถสิเฮ็ดคลิปได้กันรักษาตัวจนหายกลับมาลุยคือเก่าพี่น้องส่วนหนูปล่อยไปเถอะพี่น้องผมข้าเจ้ามั่งให้มาว่าตาบ้าวมีไปยิ่งหนูมองไหนข้าเจ้ามั่งให้มั่งหน้าเลย ยอม เอาไปขอบคุณหลายๆนะครับเนาะพี่น้องจากทางเรื่องเฮาเอาไปสุดท้ายอยู่ที่แน่นโนฮอกกมาพอพี่สามบาไข่นุ่ย ได้พอกำไปเพราะว่านี่ถือว่าหาเก่งที่สุดแล้วในทีมงานเฮาขอเบิ่งแน่ นั่นเห็นบ่ นี่ ถือว่าเซียนแล้วเอาขอบคุณครับ